ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 3 ค่ะ น้องแอร์เนิร์สนะคะ เด็กหญิงณัฐวรรณ อัศวัฒน์ภัทรพงศ์ค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด Cool Kids 2020 ซึ่งจะได้รับมงกุฎ สายสะพาย และถ้วยรางวัลเงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาทนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สาวน้อยแอร์เนิร์สของเรานะคะ น่ารักสมวัยจริงๆนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะคนนี้ น่ารักมากได้รับรางวัลชนะเลิศกันไปนะคะ เดี๋ยวเรายังเหลืออีกหนึ่งประเภทค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และรางวัลต่อไปเป็นรางวัลชนะเลิศ การประกวด